ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเรียนอยู่ป.6 บ้านผมอยู่ภาคอีสานเป็นบ้านนอกคอกนาสมัยเก่าที่ยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงชาวบ้านจึงใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซแทนเวลาดวงตะวันลับฟ้าไปแล้วมันจึงดูมืดอึมครึมมองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดตาคำซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนี้แกตายด้วยโรคมะเร็งเนื่องจากแกดูดบุหรี่มากอายุของแกประมาณ60กว่าปีส่วนภรรยาของแกเสียชีวิตตั้งแต่ตาคำอายุ40กว่าหลังจากนั้นแกจึงอยู่กับลูกสาว2คน อยู่กันมาตลอดไม่ยอมแต่งงานใหม่เพราะตาดำกลัวว่าเมียใหม่จะไม่รักลูกสาวของตนจะด้วยกรรมเก่าหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ลูกสาว2คนของแกอีกคนก็ปากแหว่งอีกคนก็ปัญญาอ่อนคงด้วยเหตุนี้กระมังจึงไม่มีชายใดอยากมาจีบ วันที่ตาดำตายแม่ผมบอกว่าตาดำแกนอนตาไม่หลับเอามือลูบหน้ายังไงก็ไม่ยอมหลับ แกคงเป็นห่วงลูกสาวของแก ชาวบ้านก็ต่างสงสารแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงคนเราเมื่อถึงคราวใครก็ห้ามไม่ได้ชาวบ้านต่างก็ช่วยงานศพตาดำด้วยความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ผ่านไปได้โดยดี หลังจากตาดำตายไปประมาณ2เดือนกว่าชาวบ้านและผมก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรกำลังจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ได้เสียแล้วครับ วันนั้นหลังจากเลิกเรียนผมกับเพื่อนๆก็ชวนกันไปปักเบ็ด เมื่อได้เบ็ดได้เหยื่อแล้วก็พากันเดินไปที่ท้ายห้วย ซึ่งอยู่หลังหมู่บ้าน ไกลพอสมควรพากันไป4คนก็เดินไปร้องรำทำเพลงไปสนุกสนานตามประสาเด็กล่ะครับ เส้นทางที่พวกผมจะต้องเดินผ่านมันผ่านบ้านตาดำทั้งขาไปและขากลับ พอไปถึงทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปปักเบ็ดของใครของมันเพราะว่าก็จะถึงห้วยก็ใกล้ค่ำพอดีพอผมปักเบ็ดเสร็จก็เดินตามหาเพื่อนแต่ก็ไม่เห็นทั้งตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับผมจึงโมโหขึ้นทันทีที่เพื่อน3คนพากันกลับไปโดยไม่รอผม ผม จึงต้องเดินกลับคนเดียวแล้ววิ่งบ้างเดินบ้างทั้งโมโหทั้งกลัวเริ่มเข้าถึงเขตหมู่บ้านแล้วผมจึงรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างพอมาถึงบ้านตาดำผมก็มองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่งทีแรกก็นึกว่าเพื่อนมันคงจะซุ่มหลอกผมผมเกือบจะปราดเข้าไปแล้วแต่ก็คิดได้ว่าถ้าเป็นเพื่อนผมทำไมเห็นแค่คนเดียว พอดีหมาใต้ถุนบ้านของตาดำหอนขึ้นมาอย่างไม่มีปรี่ไม่มีขลุ่ยทำเอาผมขนลุกเหมือนกันแต่เงานั้นก็ยังยืนนิ่งอยู่หน้าประตูรั้วบ้านหันหน้าเข้าไปในบ้านตอนนั้นประตูรั้วบ้านของตาดำจะมีต้นดอกบานชื่น ผมนึกขึ้นได้ว่าต้องเป็นเพื่อนบ้านที่มาอยู่เป็นเพื่อนลูกสาวของตาดำแน่ผมจึงเดินเข้าไปหาตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างหลังคนนั้นห่างกันแค่ประมาณวาได้ผมจึงมองเห็นชัดว่าเป็นชายแก่ ผมก็นึกไม่ออกว่าเป็นใครกันแน่ก็จึงถามว่าลุงจะเข้าไปหรือเปล่าผมจะได้เรียกคนมาไล่หมาให้ เงียบไม่มีเสียงตอบจากลุงคนนั้นผมจึงออกปากจะถามอีกทีพอดีลุงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามามองผมช้าๆผมก็มองลุงคนนั้นเช่นกันเพราะว่าลุงคนนั้นหันมายิ้มให้ผมและมีเสียงในลำคอ พอผมรู้ว่าเป็นลุงดำสติของผมเกือบจะดับวูบทันทีก้าวขาไม่ออกแต่พอผมเริ่มตั้งสติได้ก็เลยร้องลั่นวิ่งกลับบ้านทุกคนในบ้านของผมซึ่งกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ก็ตกใจรุมถามผมกันใหญ่ว่าเป็นอะไรซึ่งกว่าผมจะพูดได้รู้เรื่องก็เป็นชั่วโมงเลยผมจึงเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟังคืนนั้นผมนอนไข้ขึ้นสูงตลอดทั้งคืนแม่ต้องคอยเช็ดตัวให้พอรุ่งเช้าแม่ก็ไปเอาน้ำมนต์กับหลวงพ่อที่วัดมาให้ผมอาบผมจึงมีอาการดีขึ้นกว่าจะหายผมที่หัวผมมันร่วงเกือบหมดหัวเลย